อ่าสบายดีนะผู้ชมสบายดีในบรรยากาศยามอ่าเช้าๆเนาะประมาณตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงแล้วครับผู้ชมเนาะก็บ่เช้าละอ่าแดดก็ถือว่ากำลังเริ่มแห้งนะผู้ชมเนาะตอนนี้บ่ตุกอ่าเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะหมู่บ้านนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านอ่าอาปอกท่านผู้ชมเนาะบ้านอาปอกอ่าอาปอกทางนี้แม่นอาปอกถ้าติดทางอ่าชายแดนลาวเวียดนามท่านผู้ชมเนาะอ่าอาปอกอาสิงเนาะมีหมู่บ้านชนเผ่ามังกรและมื้อนี้บ่ตุกจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชมเบิ่งวิถีชีวิตเบิ่งบ้านเฮือนของเขาเจ้าในเขตนี้ว่าวิถีชีวิตของเขาเจ้าในยามนี้หรือว่าฤดูกาลนี้แม่นอาชีพหลักๆของเขาเจ้าเนาะแม่นเขาเจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวไปเบิ่งติดตามรับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเนาะอันนี้คือบ่ตุกมาฮอดแล้วท่านผู้ชมมาฮอดอ่าหมู่บ้านอาปอกท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นหมู่บ้านในชนบทลาวเนาะซึ่งอาจจะแม่นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมเนาะมีเส้นทางผ่านตัวนี้เส้นทางนี้ได้ประมาณสองหาสามปีที่ผ่านมานี่ก็คือจะมีหมู่บ้านนี่ซึ่งว่าตามที่ประตุกได้เห็นนะเนาะที่มีพ่อค้าเขามารับซื้อก็คือเขาเจ้าจะซื้ออ่าหมักปีท่านผู้ชมเนาะซื้อปีกล้วยซื้อปีกล้วยโลหนึ่งแม่น สองพันกีบหรือจะประมาณโลหนึ่งสามบาทท่านผู้ชมเนาะในหมู่บ้านแห่งนี้แล้วก็น่าจะเฮ็ดสวนมันน้ำนั่นแหละนี่อันนี้คืออ่าวิถีชีวิตในอ่ากลางหมู่บ้านสัตว์เลี้ยงของเพิ่นตอนเก้าโมงยังบ่ทันปล่อยเทื่อยังผูกยังแรงยังมัดอยู่ท่านผู้ชมอ่ามื้อนี้ก็กิจกรรมก็บ่ค่อยเห็นหลายปานใดหรือว่าบ่ค่อยเห็นอ่าเท่าพอพอที่ควรท่านผู้ชมเนาะมีแต่บ่ตุกจะพาเที่ยวชมเบิ่งอ่าบ้านเฮือนเนาะหรือว่าเฮือนซานสถานที่ในหมู่บ้านในชนบทลาวท่านผู้ชมที่อ่าชาวบ้านเพิ่นกำลังอ่าไปเวียกไปงานเนาะหรือว่าอ่าชาวบ้านเพิ่นบ่ค่อยอยู่เลยบ่ได้ค่อยเห็นกิจกรรมท่านผู้ชมนี่แต่ก็นี่นี่นี่ชาวบ้านเพิ่นกำลังอ่าไล่งัวไล่ควายหรือว่าปล่อยงัวปล่อยควายออกจากอ่าแหล่งจากคอกเพื่อจะอ่าไปเลี้ยงเนาะนี่นี่นี่บ้านติดทางติดถนนท่านผู้ชมถือว่าสร้างความสะดวกสบายนี่สัตว์เลี้ยงเพิ่นเพิ่นกำลังไล่ไปเลี้ยงอะไรได้นี่เนาะโอ้อันนี้แม่นอ่า ทรัพย์สินของเพิ่นเลยแหละนี่เนาะ อันนี้คือทรัพย์สิน ทรัพย์ในดินสินในน้ำท่านผู้ชม นี่ คิดฮอดสมัยแต่ก่อนเนาะโอ้ควายตัวบากใหญ่ๆราคาบุรุษประมาณอ่า หกเจ็ดหมื่นหรือว่าเจ็ดแปดหมื่นบาทท่านผู้ชมนี่ โอ้ เนาะมันกำลังอ่าขึ้นมาแล้วก็มีนี่นี่กำลังเกิด กำลังเกิดใหม่ตัวบักใหญ่ๆงามๆเลย อ๋อโซนนี่ท่านผู้ชมไหม โซนสัตว์เลี้ยงเพิ่น <laughs> ควายจะมันเลยบ่ ควายเจ้ามันเลยบ่โอ้หลายตัวเนาะ อืมเอาไปเลี้ยงเองบ่ อืมนี่ท่านผู้ชมกำลังไล่ควายไปเลี้ยงสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดตัวทั้งหมดปาโต เป็นเศรษฐีท่านผู้ชมเนาะมีอ่า ทรัพย์สินเนาะ ทรัพย์สินอยู่ในในตู้เลยโดยที่ว่าเราบ่ต้องซื้ออ่าคำซื้อ อ่าสิ่งที่มีค่าประดับนี่อันนี้แม่นทรัพย์สินอยู่ในตู้มีสัตว์เลี้ยงอ่ามีความผูกพันกับมันเองเลยเพราะว่าเราสามารถอ่าขายได้ในเมื่อยามจำเป็นนะท่านผู้ชมนี่อันนี้คือบ้านเฮือนคนโอ้ไก่ขึ้นมากระตากคักแท้นี่เนาะ
ในเลยปองกายพนัน
<laughs>
อันไหน
นี่
คันเบาที่ห้า
สบายดี โอ้บ่ได้ไปเฮ็ดไร่บ่มื้อนี้บ่ได้ไปไร่ไปสวนบ่ บ่ได้ไปตะปงบ่
พร้อมเด้
เออ
ยอรอ
ไปแล้วท่านนั้นเนาะเอออันนั้นเขาจะมาขายยังขายปีปีกล้วยนั่นน่ะเนาะ เออแถวนี้มีสวนกล้วยบ่ มีเนาะแต่ละหลังคาเฮือนมีหมดน่ะพอเนาะ
เออ
เออนี่ท่านผู้ชมเขาเจ้ามีปีกล้วยหรือว่ามีสวนกล้วยเนาะเขาเจ้าปลูกอ่ากล้วย แล้วก็ขายมากมันพร้อมขายปีโอ้ปีก็ได้ขายมากก็ได้ขายเนาะ อืมนี่ท่านผู้ชม
หลายเลยขาย
หลายก็ขายเนาะ อืมนี่อันนี้คือวิถีชีวิตของเจ้าท่านผู้ชมที่ได้ ที่เราได้เดินทางมา อ่าสัมภาษณ์ชาวบ้านพะเนาะอ้าวขอบใจเด้อ นี่โอ้บ้านนี้เป็นบ้านเก่าบ้านแก่นี่ครับสังเกตจากต้นมะพร้าวท่านผู้ชม นี่ ต้นมะพร้าวอยู่อ่าในหมู่บ้านท่านผู้ชม เบิ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนาะสะออนสัตว์เลี้ยงนี่ <laughs> บ่ค่อย ได้มีคอกเลยล่ะก็อยู่จังซี่แหละ โอ้ ผูกตามนี้เลย อันนี้เป็นแพะหรือว่าแบ้เนาะ แบ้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  แต่ละหลังคาก็จะมีเนาะมีแบ้ เป็นสัตว์เลี้ยงพื้นฐานเมื่อเวลามีฮีตคองประเพณีที่สำคัญเพิ่นก็จะใช้แบ้นี่แหละ ในการ เฮ็ดพิธีของเพิ่นต่างๆเลย เนาะ อันนี้หลังจากมาแต่ อ่าอันนั้นนี่นะ โอ้มาแต่ อ่าขายปีบ่ เออได้ลายบ่กี่นี่
ชัวลายดู
ได้ได้ได้จักพัน
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไทย
เออโอ้
เฮ้ย
ได้ห้าสิบปลายพันห้าสิบ ห้าสิบหกพันเออได้ห้าสิบหกพันกีบ ไปขายปีกล้วยเมื่อกี้นี้เนาะอืมเอายัง
โอ้ยเนี่ยอะไรนะอันชอบ
ยังตามเข้าอยู่เนาะนี่เนาะ นี่ท่านผู้ชมโคกอ่าหินโคกซีเมนต์ซื้อมาแต่เมืองนองบ่ได้ ต่ำผูกหลายหน่วยแท้ๆมันซื้อมาเออโคกรุ่นนี่ แต่ว่ามันบ่บินเนาะมันบ่เตะ ปกตินี่มันจะอ่าเขาจะเขาเจ้าย่านต่ำแล้วมันเตะที่จริงมันบ่เตะ เพิ่นใช้ปูนเป็นส่วนหลายเลยโอบนี่เนาะ เฮ็ดนี่ วิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้ยังแบบดั้งเดิมอยู่โอ้เฮือนนี่ยังใช้โซลาร์เซลล์เลยครับมันจะไหมนี่ แผ่นแสงโซลาร์เซลล์ส่องสวยในยามค่ำคืนเบิ่งหนังทีวี โทรทัศน์พัดลมได้หมดนี่ งัวควายของเพิ่นนี่ส่วนหลายนี่เพิ่นยังบ่ทันปล่อยเด้อเพิ่นหรือว่าเริ่มหากระปล่อยออกไปว้าว ปันชวน โอ้คือเฟดเลยเนาะสองคนนี้เนาะ คือคู่เฟดเลยอยู่เฮือนบ่ <laughs> โอ้นี่นี่นี่ทางหลังนี่ยังแบบอ่า ใส่กระปาง อ่า กระฟุย ในสมัยแต่ก่อนเฮ็ดโตเป็นเฮือนครัว <laughs> ยังมีให้เห็นอยู่ท่านผู้ชมเนาะ ปกตินี่ถ้าว่ามันได้เฮือนถาวรเขาจะเก็บเอาไปขายเป็นเหล็กเศษมาแล้ว แต่อันนี้เขาจะยังรักษาไว้อยู่ นี่ออกมานอกก็จะเป็นเล้าท่านผู้ชมเนาะบางบ่อนก็จะเป็นเล้า อ่าที่อยู่ในบ้านบางบ่อนก็จะเป็นเล้าที่อยู่นอกบ้านนี่อันนี้คือคอกงัวคอกสัตว์เลี้ยงของเพิ่นหมดนี่ โอ้งัวเพิ่นนี่อยากจ่อยเนาะ สงสัยมันบ่มีหญ้ากินอันนี้ นี่ ทุกซอกทุกแจทุกมุมเฮาพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมมาสัมผัสนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่างัวกระแตงัวน้อยๆนี่ โอ้สะโอนขี้งัวนี่มักหลายๆเนาะเอาไปใส่ ให้ใส่นาผู้ทางปูนก็ยังอ่าบ่ทันปล่อยเทื่อ อันนี้คือคอกสัตว์เลี้ยงของ อ่าชาวบ้านเพิ่นเนาะ อืมอย่างบ่มี ครอบครัวหนึ่งก็มีแล้วระดับห้าตัวท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็แม่นจะแม่นครอบครัวหนึ่งอีกสองสี่ตัวตัวนี้เนาะ นี่สี่ตัวห้าตัวต่อครอบครัวหนึ่ง โอ้ อันนี้แม่นสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมโป้เฮือนหลังนั้นบักใหญ่ๆ หลังใหญ่เตอะที่กำลังปลุกเลย อันนี้คือทำเลของหมู่บ้านอาโป ก็เป็นหมู่บ้านที่มีความเจริญ แล้วก็อ่าเราสังเกตเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเป็นเฮือนไม้หมด และบ่ค่อยมีหัวเนาะ แต่ละหลังคาเฮือนบ่บ่เห็นหัว บ่มีหัวคันเขตแดน หมายความว่าน่าจะจะอยู่แบบอ่า นำกันร่วมกันหมดเลย นี่บ้านนี้ตั้งมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายรุ่นปู่เยอย่าเยอบ่จักนี่เราสังเกตจาก ต้นไม้นี่เนาะ อันนี้ต้นมะขามนี่นี่ เป็นซองขึ้นเลย เนาะ ที่เพิ่น อ่าจงไว้เป็นห่มไว้กินมาก มันเหนียวเด้โอ้กำลังเก็บลำมันมาไว้เนาะครับเนาะ อืม เอาไว้นี่ เออเอาเฮ็ดแนวพันธุ์บ่นี่ แม่น แม่นบ่เอาเฮ็ดแนวพันธุ์ เอามาแต่ไสนี่แต่ให้ โอ้ ส่งไอ้น้องเนาะพากันไปคนเอา นี่ท่านผู้ชม สามีหุ่นจักเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่แล้วนี่ นี่เก็บลำมันแล้วนี่ เดี๋ยวนี้เขาจะเฮ็ดมันเฮ็ดสวนกล้วยแต่นักลักก็คือมันนี่แหละเป็นหลักเลยนี่ แต่ว่าลำมันเขาจะอยากน้อยเนาะบ่ฮู้ว่าหัวมันสิใหญ่หรือบ่ นี่สงสัยพ่อแม่สั่งบอกเออไปเก็บลำมันมาเด้อเอามาไว้เด้อนี่ก็เลยพากันไปเก็บมา เด้สามไอ้น้องเนี่ยนี่สองสามไอ้น้อง พากันเก็บลำมันซ้ำนี้เฮ็ดเวียกไปแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่ได้แล้ว ขี้อายเนาะผู้สาวบ้านนี้เนาะ
ถ่าย
ผู้สาวขี้อายเนาะ โมเมนเต็มอยู่เฮือนนี่มือค่อยถ่ายมื้อนั้นบ่จักนะ
เออ
แม่นบ่
เพื่อนผู้ชายเอ้ยนอน
เออเฮือนผู้สาวบ่นี่ฮะ
เออ
กลางคืนแล้วนอนนี่
เพื่อนไปห้าง
โอ
ผัวมันปะแล้ว
้ ผัวป้าแล้ว
ลูกมันซ้ำคน
ลูกสามคน
เออ
เออ เต็มเลยเนาะผู้สาวนี่เนาะ โอ้พูนพูนพูน ป๊อบหมด สมัยเจ้าเป็นสาวก็เป็นนี่บ่คันคันคันถ่ายฮู้กับป๊อบนี่นี่บ่
ลูกคอยนี่เออ
ลูกเจ้าบ่น่ะเสื้อแดงอะไร
เออ
โอ้ออลึนู่ งามเนาะ ลูกสาวเจ้าเนาะไม่เท่า
เออตัวงามตัวกันงามใครมีผัว
โอ้ยสันนี่อย่า <laughs> อย่าฟ้าเอาผัวนั่น เก่งเนาะ นี่คือหมู่บ้านใน ชนบทลาวหรือว่าอีกโซนหนึ่งที่ประตุกเข้ามาเนาะ ก็จะเป็นเฮือน อ่า แบบบูฮานดั้งเดิมเนาะโหมีสัตว์เลี้ยงมีไก่มีอย่างต่างๆมันจะขันตอบกันแทนนี่แหละท่านผู้ชม นี่อันนี้กำลังจักสิไปไปไสน่ะ ไปให้บ่ ไปสวน <laughs> กำลังไปให้ไปสวนนี่ท่านผู้ชม มีกระยังกระบุงกระตาเนาะ อันนี้คือวิถีชีวิตที่ไปไส ไปให้ปะ ฮะ พอแล้วไปไสนี่ฮะ คือมีกระยังคักแน่ <laughs> ถามเพิ่นเพิ่นบ่ตอบท่านผู้ชมจักเพิ่นจักเพิ่นกำลังสิไปใส่อันนี้ มันก็บ่ฮู้โอ้ไปเอาข้าวสงสัยไปเอาข้าว ไปเอาข้าวมาตำบ่ เอาข้าวมาสีเนาะ <laughs> บ้านจะเป็นบ้านที่อ่าโล่งๆเนาะเป็นบ้านโล่งๆนี่มีสัตว์เลี้ยงแต่ละหลังมีหมดนี่ นาด มีงัวมีแบ้เนาะ โอ้ เออเบี้ยบรรทุกยังน้อยเลยอันนี้ ผูกมัดตามต้นไม้ อ่าห่มไม้นี่แหละเนาะแล้วมันขี้อยู่จังซี่แล้วก็มาสวนไปใส่ให้ใส่หน้าผู้เบ้เพิ่นก็จะอ่าเอาไว้สูงแน่ยันมันเป็นปากเปื่อยลงเล็บ เนาะสวยๆแล้วเพิ่นก็จะปล่อยออก เออบ้านนี้บ่มีคอกส่วนหลายบ่มีคอกงัว บ่มีคอกงัวคอกควาย นี่ จุดนี้เป็นจุดที่อ่า ชาวบ้านสมใช้น้ำท่านผู้ชมนี่ ใช้แผ่นแสงโซลาร์เซลล์เลย เนาะปั่น เอาน้ำขึ้นไป อยู่เทิงอ่างเพราะว่ามันใช้แสงเด้ ตัวนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นจะใช้แสง โซลาร์เซลล์เนาะ ใช้แสงโซลาร์เซลล์ นี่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  ถือว่าสร้างความสะดวกสบายหลายหลายเลย เห็นไหมเนาะ อืม นั่นนะเขาไปเอายังเอาเข้าเอาเข้าไปซีป่ะ เข้าไปตำ เออ นี่ โอ้เฮ็ดยังเนี่ยหายไปลิ้น ไปแกล้งลิ้น เออคักเนาะครับเนาะ บ่นจะเฮ็ดเนาะนี่ทำไปจัง เออ นี่ มันระบบของเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดเทกันเปื้อนข้างในให้มันไหลลงพุ่น โอ้ไหลลงพูนเลย นี่แหละเพิ่นจะใช้นี่แหละอ่าแผ่นแสงโซลาร์เซลล์ ปั่นน้ำขึ้นไปเนาะ โดยใช้พลังงานสะอาดเนาะ และปั่นขึ้นไปปุ๊บใส่ถึงอ่างหลังจากนั้นก็ กระจายลงมาใส่นี่ เฮ็ดให้ชาวบ้านหรือว่าในชุมชนนี้มีน้ำใช้ อันนี้ก็สร้างความสะดวกสบายอันนี้ว่าเรื่องความทันสมัยเริ่มเข้ามาแล้ว นี่อันนี้คือเล้าเข้า เล้าเข้าแต่ว่าอ่า ตีนเล้านี่สังเกตว่าบ่บ่บ่ได้ฝังเพิ่นจะใช้อ่า ขี้หินเลยนี่ ตัวนี้เป็นหิน หยองอย่างนี้เลยสงสัยป้องกันปลวก เพื่อบ่ให้อ่า ปลวกมันกัดปลวกมันกินเนาะแต่ละเสานี่ เฮ็ดจังซี่หมดก็ นิยมเฮ็ดกันอยู่ในเขตชนบท ก็ถือว่า เป็นอีกอ่า สิ่งหนึ่งที่ว่าเราเห็นแล้วแปลกหูแปลกตาคือถ้าใน ในเมืองก็จะบ่ค่อยได้เห็น อ่าวิถีชีวิตคือจังซี่ นี่นี่ตัวนี้คือซีเมนต์เพิ่นนำมาเฮ็ดเล้า เอองงตัวนี้เนาะเพิ่นคือทากจังซี่ เพิ่นเอาเปลือกมันบ่ จักเปลือกต้นนี้อย่างนี้นี่เบิ่งนำกันท่านผู้ชม งงว่าเปลือกต้นนี้ซะ แล้วเพิ่นจะทากเปลือกมัน ทากเปลือกมันออก สงสัยจะเจาะเอาด้วงเนาะ เจาะเอาตัวด้วงตัวอีหยังบ่จักนี่หรือว่ามันจะเฮ็ดให้มัน ตายบ่หรือว่าเพิ่นสิ อ่า บักมันก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ นี่ออกมาทางข้างนี่เลยดินเพิ่นมันหลายเนาะนี่นี่ ก็เป็นสวนมันแล้วนี่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกมัน เพื่อจะ อ่าส่งขาย เนาะ ส่งขายเพื่อหาเงินหาคำมา นี่แหละสร้างเศรษฐกิจครอบครัวบางคนก็หาเงินหาคำอ่าขายมาปุ๊บแล้วก็ซื้อ รถจักรให้ลูกชายก็มีเนาะ ก็อิงตามนั่นแหละเศรษฐกิจของครอบครัวแต่ละครอบครัวก็บ่คือกัน โอ้กำลังจะโดยบ่
เอากินข้าวมา
โอ้แซ่บๆกินข้าวกับยัง <laughs> จะโดยเนาะ
อืม
เออมาแต่ให้แต่สวนกำลังกินข้าว
อืม
โอ้กินข้าวกับยังนี่
มังมี
โอ้เก่งมังมีใส่หมู
เจ้า
ใส่กระดูกหมูโอ
อืม้
กำลังเสพเลยนะนี่เนาะกำลังเอมลูกสาวบ่เนี่ย
เออ
ลูกเฮา
เออ ลูกว่ะโอ้ก้อน
อืม
อันนี้อันนี้ละเอิญยังอาเจ้า
เจ้านี่แม่
เจ้า
เอออันนี้แม่
แม่
เออ
แม่นี่
โอ้แม่แม่ผัว
เออ
อืมแสดงว่าเจ้าเป็นไพ่เฮือนนี่เออกินข้าวเนาะกินข้าวแล้วไปไซมันนี่ไปให้บ่
บ้า
อยู่เฮือน
เก็บผัก
เก็บผัก
เออ
อืมเฮ็ดแล้วแล้วบ่อันตะปงน่ะ
ยอ
อืมหญ้ายั่ว
ห้ามพวกเนี่ย
เออฮ้อนอืมแล้วบ่ไปเออพวกแล้วไปว่าฮ้อนเนาะเพิ่นบ่ไปเพิ่นหยุดก่อนคันไปก็ไปแต่เช้าๆเนาะ
อืม
สวยแล้วก็แล้วเนาะอันนี้ได้เฮ็ดเวียกเป็นแล้วบ่
เฮ็ดเวียกเต้
เออเฮ็ดเวียกเนาะอืมนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นหมดแล้วเนาะสามีเนาะเอาโดยโดยโดยเชิญแซ่บขอบใจหลายๆอืมท่านผู้ชมมาเห็นวิถีชีวิตของเขาเจ้ากำลังพากันกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมครอบครัวมีทั้งพ่อแม่ลูกเนาะครบสุดเลยซึ่งว่าเราเห็นแบบจังซี่แล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตพร้อมแล้วก็บวกกับความสุขที่ว่าอ่าคนในเมืองเนาะบางทีอาจจะบ่ได้เคยกินข้าวร่วมพากินปลาร่วมต้นคือจังซี่พร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ถ้าในเมืองนี่เวียกหลายเนาะต้องไปกินคนละเทื่อกินคนละบ่อนบางทีเราบ่มีเวลาร่วมกันคุยกันเลยเนาะแต่อันนี้เขาเจ้านี่แม่นหมายความว่ามีความสามัคคีเอื้อเฟื้อเพื่อเพเนาะนี่ฮักเพลงกันกินข้าวนำกันข้าวนี่ข้าวให้เนาะนี่เนาะ
อืม
เจ้า
ข้าวให้เออเฮ็ดให้
อืม
อืมเฮ็ดให้แล้วก็กินข้าวให้นี่เนาะตามเมาบ่ก็ก็
ตั้ม
ก็โรยนี่เนาะเออไผเป็นคนตำแม่
อาที่ลูกเฮา
โอ้นี่
ลูกไปหนักเจ
ไปไส
ตั้งให้
โอ
แต่ไปทาง้ให้
ทางให้ทางให้ว่าในภาษาเจ้า
ตุตา
ตุตานตุตานละทางให้
อืม
อันนี้ได้ทางเป็นอยู่บ่ฮะ
บ่ไป
บ่เป็น
อันมาเป็น
อืม
เชื่อยาก็ได้
เสียญาได้อยู่
เออ
ทางเราบ่เป็นอืม <laughs> เฮียนหนังสืออยู่บ่นี่ฮะ
ออกแล้ว
บ่ได้เฮียนโอ
เฮียนจบ้ ปสี่แล้วออก
บ่หา
จบปห้าเออจบปห้าแล้วอืมไปไสบ่นี่ฮะอยู่เฮือน
อยู่เฮือน
อยู่บ้านเนาะโอ
นักเล็กน้อยเห็นเฉย
้ อืมอืมอืมบ่ได้อยู่อันนั้นเนาะ
นายไปเล่น
ไปลิ้น
เอาใคร
อืม อ่าขอบใจเด้อกินข้าวเอ้แซ่บๆ <laughs> อยู่ดีมีแห้งอ่าเราได้ไปสัมภาษณ์พระเจ้าตอนพระเจ้านั่งกำลังนั่งกินข้าวอยู่ท่านผู้ชมตอนนี้ก็อ่าพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งอ่างัวควายสัตว์เลี้ยงของพระเจ้านั่นนี่เขาจะก็จะผูกตามเดินบ้านตามอย่างนี้เลยนะแต่พระเจ้าโบอ่าบ่ได้มีคอกหรือว่าโคกเล่งอย่างให้มันเขาจะปล่อยที่จังซี่เลยอันนี้คือวิถีชีวิตของพระเจ้าเลี้ยงสัตว์กันง่ายๆสบายเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปโอ้อันนี้คือจะเป็นหาน้ำมันหาน้ำมันโอ้ปกตินี่ปกติไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่เฮือนป่ะฮะปกติอยู่เฮือนเอ้าผู้สาวขี้อายขนาดท่านผู้ชมย่างปบแล้วเอาเจ้าสิปบไปไสนี่ปบปบไปเขาก็เขาก็ย่างมาหาคือเก่านี่
Gila jangan saya kena kena.
<laughs> โอ้มีสัญญาณบ่บ้านนี่
โดย
มีเนาะมีสัญญาณเนาะอืมโทรลมไผน่ะเออบ้านนี้มีสัญญาณคักแน่ท่านผู้ชมนี่นี่นี่อืมมาเจอสาวงามบ้านป่าท่านผู้ชมนี่อันนี้สาวสาวสาวงามบ้านป่าอยู่หมู่บ้านนี้ได้นี่นะอืมชื่อหยังนี่ฮะฮะสาวหยังว่าเอาคือถ่ายส่งคือวิดีโอคอลพอ <laughs> ถ่ายไปเบิ่ง <laughs> เอาปุ๊บแล้วผู้สาวนี่ <laughs> นี่ผู้สาวบ้านป่าท่านผู้ชมเนาะเพิ่นบ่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 ยอมเว้านำเฮา <laughs> ถ้าเฮาสื่อสารนะภาษาเพิ่นเป็นน่ามีมีเต้นอีกมีเต้นมีโยกอีกมาตอนนะบ่ตุกนี้เพิ่นเต้นโยกอีกโอ้นี่ท่านผู้ชมใต้ตารางเพิ่นนี่เพิ่นผูกจังซี่เลยโอ้คักเนาะเบ้เพิ่นเลี้ยงจังซี่เลยนี่สบายจังซี่เนาะทางเทิงเป็นเฮือนทางลุ่มเป็นอ่าบ่อนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนาะมาทางนี้เป็นเฮือนครัวท่านผู้ชมนี่ใครเคยผ่านยุคนี้มาจะเข้าใจจะรู้ว่าเอออ่าเฮือนครัวบ่อนนึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็นจังไดเนาะอันนี้คือเฮือนครัวบ่อนแต่งอยู่ครัวกินออกมานี่ก็คืออ่าบ่อนล้างถ้วยล้างบ้วงนี่จะเป็นแบบดั้งเดิมดั้งเดิมของวิถีชีวิตในชนบทลาว นี่ครับผู้ชมอ่าโคกอันนี้โคกรุ่นเก่าอันนี้เป็นโคกรุ่นใหม่อันนี้แม่นอ่าเขาเจ้าใช้ซีมังโอบหรือว่าโก้เอาให้เป็นโคกเนาะลักษณะคือโคกแล้วเอามาตำได้ที่ว่าซื้อเอาแต่รุ่นนี้นี่แม่นบ่ได้ซื้อก็คือเฮาอ่าตัดไม้แล้วก็พากันมาเจาะเฮ็ดเป็นโคกอันนี้ออกแบบเอาเฮาสิเฮ็ดโคกแบบใดสองอย่างนี่แต่ว่าโคกรุ่นนี้นี่แม่นโคกที่ว่าเริ่มหายากแล้วเด้เนาะนี่แต่ก่อนมันก็จะบ่เป็นคือจังซี่แต่เดี๋ยวนี้นี่เพิ่นต่ำหลายปีจากการอ่าหุกถูเนาะที่เฮาอ่าต่ำหลายนี่มันก็จะอ่าค่อยลุดๆออกไปนี่อันนี้จะเลื่อมมาเลยท่านผู้ชมเปลือกไม้ก็เลื่อมเฮาอนุรักษ์ไว้ก็ดีเด้แบบนี้นะเพราะว่าต่อไปนี่อาจจะบ่มีให้เบิ่งให้ชมแล้วว่าเออรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่านี่เคยผ่านจุดจุดนี้ก็คือผ่านจุดที่ว่าเฮาตามเข้าตามน้ำนี่มาท่านผู้ชมเนาะบ้านนี้มีผู้สาวหลายหลายแต่ว่าเพิ่นขี้อายท่านผู้ชมเพิ่นขี้อายขี้อายเพิ่นบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยว่าเนาะ <laughs> ปกติเพิ่นแล้วเนาะเพราะว่าโดนๆจะได้ค่อยมีคนเข้ามาคือจังซี่เนาะนี่อันนี้คือเฮือนอ่าอู่ฮั่น <laughs> ดั้งเดิมท่านผู้ชมที่อ่าเพิ่นใช้อ่าเศษเหล็กเฮ็ดเป็นฝาและเฮ็ดเป็นประตูบ้านอ่าถ้าเป็นเฮาเจ้าค่อยนี่ก็ถ้าอยู่จังซี่เฮาบ่ฮู้ว่าร้อนหรือว่าสิหนาวเนาะอันนี้คือบรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมถ้ามายามฝนนี่หญ้าจะเขียวแหละมาตอนนั้นจะเห็นอ่าควายเพิ่นนี่ผูกไว้ตามนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงเพิ่นจะผูกตามนี้เลยแล้วเราจะเห็นอรรถรสความเป็นวิถีชีวิตแบบธรรมชาติพื้นบ้านดั้งเดิมดั้งเดิมท่านผู้ชมเนาะนี่อันนี้เฮือนมาปีกายนี่เพิ่นกำลังปลุกและยังบ่ทันได้กั้งฝาคือจังซี่มาปีนี้เพิ่นค้างฝาเรียบร้อยนะนี่เนาะอ่าค้างฝาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยาวกาบนป่า
นี่โอ้อันนี้เพิ่นเอาอันนั้นมาขาย
เปาะยาต่อยาว
นี่เอาปีได้นี่คนปีมาขายแต่ว่าพ่อค้าเมื่อละเพิ่นไล่นำแล้วนี่
น่ายาวปะ
ไปซ่อนปลาแล้วเนาะ
เอาวีเนี่ย
<laughs>
อ้าวอ่อนที่บ้านทายในประตูอ่ะ
ไปไปซ่อนยังซ่อนปลาเนาะ
เออไปช่อนปลาไปช่อนกงไปช่อนกระปูกระป้า
เออกระปูกระป้า
เออ
ปลาตัวอ่ากล้วยเต็มนี่เลยเนาะเป้แล้วเนาะเอาใส่หลัง
เออ เออ
<laughs> เราได้
ไปบ่ได้ก็ไปขึ้นภูลงภูเลยนี่เนี่ย
ลายเนาะ ครบหมดเนาะ
เออ
เออผู้อันนี้คือวิถีชีวิตเขาเจ้าท่านผู้ชมผู้อ่าหลังจากที่มาแต่อ่าเอามาปิมาปีมาขายแล้วก็เกียมแล้วมันนี่เนาะไปซ่อนปูซ่อนปลาหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตพื้นบ้านอ้าวแต่เจ้าคือบ่ไปอ้าวปบมาแล้วผู้สาวนี่อะเหมาะนี่เนาะอืมอะเหมาะอายอะเหมาะนี่เนาะบ้านนี่เนาะขี้อายเนาะอืมไปถ่ายทางพุ่นก็ขี้อาย
หาอยู่หากิน ยาน
ย่านบ่
ก็บ่เคย
บ่เคยเนาะ
เออ
อืมเฮ้ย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  เออขี้อายอีหลีเนาะสาวบ้านนี่เนาะ ใหญ่มากแล้วก็อายแหละเนาะนี่ก็เนาะอายบ่
อย่างน้อย
ยังน้อยเนาะ พูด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 ผู้สาวปบมาแล้วพูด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  เออ ผู้สาวบ้านนี้อายเนาะเออ